คุณมากๆเลยสำหรับ MC สาวสวยทั้งสองท่านนะคะ วันนี้โปรโมทมาซะจะลอยอยู่ไม่ได้และจะลอยไปโครเอเชียแล้วนะคะเนาะก็สำหรับช่วงพี่หนิงนะคะ ก็จะเป็นช่วงเกี่ยวกับเรื่อง วันนี้จะพาทุกท่านในห้องนี้นะคะ ไปรู้จักสิทธิพิเศษที่ partner เรามอบให้กับสมาชิกนักธุรกิจ Amway ใหม่ แล้วก็สมาชิกใหม่ทุกคนเลยนะคะ ซึ่งเมื่อกี้น้องอ้อมบอกแล้วเนาะว่ามันเป็นเกี่ยวกับเรื่องของโปรแกรม A-Start นะคะ ซึ่งเชื่อเลยนะคะว่าหลายท่านในที่นี้รู้จักของ A-Start เป็นอย่างดีนะคะ เพราะว่า A-Start อะค่ะมีมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะเนาะถ้า ในนี้มีใครได้ใช้ A-Start มาบ้างแล้วบ้างคะก็สามารถพิมพ์มาได้เลยนะคะว่า เคยใช้แล้วนะคะ โปรแกรมเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวมาเล่าให้กันฟังเนาะเดี๋ยวขอเปิดสไลด์แป๊บหนึ่งนะคะ สักครู่นะคะ ใจเย็นๆนะทุกคนบอกเลยนะว่า A-Start นะคะจะทำให้เราและก็สมาชิกนะคะที่เป็น นักธุรกิจ Amway แล้วก็สมาชิก Amway นะคะทุกคนนะคะมีความสุขกับการใช้โปรแกรมถ้าวันนี้เราใช้โปรแกรม A-Start เป็นนะคะโดยการที่เราไปบอกต่อกับลูกค้านะคะกับทุกคนที่ใช้เรื่องของได้เป็นสมาชิกเราแล้วนะคะโอเคนะคะพร้อมกันแล้วใช่ไหมคะทุกคนไปเลยนะคะกับ A-Start นะคะเนาะก็รู้จักกันก่อนนะคะก็ชื่อสุขจินดาสุวรรณมาภักดีนะคะก็เป็น โค้ชในการดูแลสุขภาพออกแบบโปรแกรมลดน้ำหนักนะคะก็เข้าโปรแกรม InShape นะคะ3เดือนลดไป18กิโลนะคะเพราะว่าโปรแกรมเราสุดยอดจริงๆนะคะทีนี้วันนี้ที่หัวข้อที่จะมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังนะคะ แล้วก็คือเรื่องของ A-Start คืออะไรบางคนเคยได้ยินคำว่า A-Start A-Start แต่บางคนอาจจะมี question mark อยู่ในหัวว่าเอ๊ะแล้วมันคืออะไรแล้วสิทธิประโยชน์ A-Start มีอะไรบ้างแล้วง่ายๆเลยนะคะวันนี้เรารู้จัก A-Start แล้วเราก็ต้องใช้ A-Start บนโลกออนไลน์ให้เป็นด้วยนะคะเพราะว่าตอนนี้ค่ะ partner เรานะคะมีการปรับปรุงปรับเปลี่ยนเรื่องของแอปพลิเคชันเรื่องของโซเชียลมีเดียเพื่อให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นนะคะมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ ทีนี้มาบอกก่อนว่า A-Start ก็คือสิทธิประโยชน์เฉพาะนักธุรกิจ Amway ใหม่นะคะและก็สมาชิกใหม่นะคะได้ซื้อสินค้า Best Seller ในราคาพิเศษนะคะคือปกติสินค้าของ Amway ค่ะเป็นสินค้าที่คุณภาพสูงแต่ราคา ประหยัดมากๆนะคะแต่วันนี้ถ้าเราไปแนะนำเพื่อนแนะนำญาติแนะนำสมาชิกให้สมัครในรูปแบบของนักธุรกิจ Amway หรือ เป็นเฉพาะผู้ซื้อกินซื้อใช้หรือเป็น member นะคะเขาก็ได้ซื้อสินค้า best seller ในราคาพิเศษกว่าเดิมอีกนะคะราคาสมาชิกถือว่าประหยัดแล้วนะคะแต่ถ้าได้ใช้สิทธิ์ของ A Starter A Starter A Start นะคะคุณจะได้สิทธิพิเศษมากมายเลยนะคะ มารู้จัก A Start กันนะคะโอเคนะคะแล้วส่วนลด A Start มีอะไรบ้างแล้วมีสินค้าอะไรบ้างใครรู้บ้างว่า A Start มีสินค้าทั้งหมดกี่ชนิด พิมพ์เข้ามาในช่องแชทเลยนะคะเราจะรู้ว่าคุณเป็นเขาเรียกว่าตัวจริงหรือเปล่านะคะ เนาะคือสินค้า Amway มีทั้งหมดนะคะใกล้เคียงแล้วค่ะใกล้เคียงแล้วค่ะตุ่มนะคะมีทั้งหมด300กว่ารายการนะคะโอ้โหแสดงว่า โอ้ดีเจมีสุดยอด300 up อันนั้นคือสินค้า Amway ทั้งหมดนะคะเดี๋ยวมาบอกนะคะสิทธิพิเศษของ A Start ก็คือสิทธิพิเศษในการซื้อสินค้าในราคาพิเศษเฉพาะผู้สมัครใหม่นะคะอย่าลืมนะคะผู้สมัครใหม่อย่างพี่หนิงเองสมัครมานานและตรงนี้ไม่ได้ใช้สิทธิ์ของ A Start แต่เราใช้สิทธิ์ในการที่เรามีความรู้เรื่อง A Start แล้วก็โปรแกรมดีๆไปบอกต่อลูกค้าหรือกลุ่มที่สนใจได้ให้เขาได้รับสิทธิ์เหมือนเรานะคะ A Start นะคะจะได้รับส่วนลดสูงสุดนะคะ 15% และก็ 10% อ้าวต่างกันยังไงต่างกันตรงที่ถ้าคุณอยากได้ 15% นะคะคุณต้องสมัครเป็นแบบนักธุรกิจ Amway นะคะค่าสมัคร900 บาทนะคะซึ่ง 15% คุณสามารถใช้ได้นานสูงสุดถึง120 วันก็คือเกือบ4 เดือนนะคะส่วนในส่วนของถ้าเป็นสมาชิกใหม่นะคะก็จะอยู่ที่ 10% ที่เป็น member นะคะเมื่อกี้86ใช่ไหมคะตุ่มสินค้า best seller มีมากกว่า90รายการนะคะก็คืออยู่ที่94รายการนะคะ เนาะเห็นไหมคะบอกแล้วว่า partner เราโคตรดีโคตรใจดีมากๆเลยนะคะแล้วส่วนลดเป็นยังไงบ้างมีสินค้าอะไรบ้างนะคะกลุ่มแรกนะคะ มันย้อนกลับใช่ไหมคะกลุ่มแรกก็คือผลิตภัณฑ์ Nutrilite นะคะก็ สำหรับนักธุรกิจ Amway นะคะ ก็จะอยู่ที่ 15% นะคะในช่วงของ120วันนะคะแต่ถ้าเป็น member นะคะก็คือสมาชิกซื้อกินซื้อใช้นะคะอยู่ที่ 10% นะคะซึ่งบางท่านก่อนหน้านี้นะคะก่อนที่จะมีการปรับเปลี่ยนเรื่องของส่วนลดเมื่อ เดือนกันยายนที่ผ่านมานะคะไม่ว่าจะเป็นนักธุรกิจ Amway หรือ member จะได้รับ 15% เท่ากันนะคะตั้งแต่วันที่1กันยายนเป็นต้นไปนะคะมีการปรับเปลี่ยนสำหรับคนที่เป็นสมาชิก member นะคะจะได้รับส่วนลดในส่วนของกลุ่มผลิตภัณฑ์อยู่ที่ 10% นะคะเนาะ ส่วนที่2นะคะ Artistry นะคะเมื่อเราสวยด้วยภายในแล้วนะคะเราก็ต้องสวยด้วยภายนอกนะคะลูกค้านะคะลดน้ำหนักประทับใจ ลดดีประทับใจใช้สินค้าอินเรื่องของ Nutrilite แล้วเรายังสามารถส่งต่อเรื่องของผลิตภัณฑ์ Artistry ในการดูแลผิวให้ เป็นสาวสวยย้อนวัยได้อีกนะคะก็เหมือนกันค่ะ 15% สำหรับนักธุรกิจ Amway ใหม่แล้วก็ 10% นะคะสำหรับ member ใหม่นะคะ แล้วยังไม่พอนะคะวันนี้นะคะตื่นขึ้นมาเราต้องแปรงฟันต้องอาบน้ำสระผมใช่ไหมคะในกลุ่มของผลิตภัณฑ์นะคะ G&H นะคะหรือว่าพวกเครื่องใช้ต่างๆในบ้านนะคะ Personal Care นะคะก็ได้รับส่วนลด 15% เหมือนกันนะคะสำหรับนักธุรกิจใหม่แล้วก็ 10% นะคะสำหรับ member ใหม่นะคะเนาะวันนี้เราต้องใช้สินค้าให้ครบทุกตัวต้องใช้ส่วนลด A Start ให้ครบนะคะ อีกตัวหนึ่งนะคะก็ยังเป็นพวกของ Home Care นะคะ Personal Home Care นะคะก็ลด 15% แล้วก็ 10% เหมือนกันนะคะบอกเลยนะคะสินค้า1ชิ้นนะคะทำให้คุณภาพชีวิตของเราดีมากๆเลยนะคะเนาะและใครที่ยังชอบปลูกผักปลูกต้นไม้ปลูกอะไรอีกนะคะก็ยังได้รับส่วนลดตรงนี้นะคะสำหรับกลุ่มที่อยู่ในกลุ่มของเกษตรกรเนาะซึ่งหลายท่านอาจจะยังไม่รู้จักนะคะแต่นะคะสำหรับพวก เทคโนโลยีหรือว่าเครื่องใช้ทันสมัยนะคะไม่ว่าจะเป็นนักธุรกิจ Amway หรือว่า สมาชิก Amway ใหม่นะคะจะได้รับเท่ากันเสมอภาคกันก็คือ 10% นะคะเนาะแค่10ถึงแม้ว่าจะลด 10% แต่ความคุ้มค่ามหาศาลเลยแล้วก็ทำให้เราประหยัดเงินในกระเป๋าไปได้เยอะเลยนะคะ อันนี้คือในส่วนของ A-Start นะคะที่เราได้รับสิทธิ์ตั้งแต่วันแรกที่เราสมัครเป็นนักธุรกิจ Amway หรือเป็น member นะคะสมาชิกสำหรับซื้อกินซื้อใช้นะคะมีคะแนนสะสมไว้แลกของนะคะ ทีนี้ยังไม่พอนะคะเมื่อกี้ A-Start คุ้มจุกๆแล้วใช่ไหมคะ A-Start ช็อปให้ปังแล้วเราต้องไปคว้า star ต่ออ้าว star คืออะไร star ไม่ใช่ดวงดาวนะคะแต่ให้มากกว่าดวงดาวนะคะเป็นสิทธิพิเศษสำหรับสมาชิก Amway เอาใจสายช็อปเลยนะคะพรุ่งนี้นะคะ 11/11 นะคะสายช็อปก็ไม่ควรจะพลาดนะคะเพราะเป็น flash sale ที่โคตรดีโคตรคุ้มเลยนะคะเอาใจสายช็อปให้ได้มากกว่าสิทธิพิเศษอีกนะคะเมื่อกี้ A Star พิเศษแล้วนะคะแต่ A Star พิเศษแล้วต่อไปจะเป็น A Star นะคะโคตรพิเศษกว่าเดิมอีกนะคะ ให้ดูนะคะยิ่งช็อปเยอะยิ่งช็อปบ่อยยิ่งได้ star มากขึ้นนะคะเป็นการสะสมดวงดาวแต่ดวงดาวของเราเป็นดวงดาวที่มีมูลค่าเพิ่มนะคะสามารถเอามาช็อปสินค้าในร้านค้าเราได้นะคะพร้อมสิทธิพิเศษไม่ว่าจะเป็นคูปองส่วนลดนะคะหรือใครที่ซื้อสินค้าไม่เกิน699 บาทนะคะเราสามารถใช้คูปองส่งฟรีได้ด้วยนะคะ1เดือนต่อ1ครั้งนะคะแถมวันนี้ถ้าใครไปช็อปที่ไหนมีแอมฟี่ Amway Cafe นะคะคุณสามารถใช้สิทธิ์ในส่วนของฟรีเครื่องดื่ม Amway Cafe ได้ด้วยนะคะแล้วอย่าลืมนะคะในส่วนของสิทธิพิเศษอีกอย่างหนึ่งที่ partner เราไม่เคยลืมเราเลยก็คือเรื่องของวันเกิดก็จะมีคะแนนเรื่องของวันเกิดมากให้ด้วยนะคะแล้วยังไม่พอนะคะนอกจากได้คะแนนวันเกิดแล้วคุณยังได้รับของขวัญพิเศษในวันเกิดของคุณด้วยเห็นไหมคะว่าโหถ้าไม่ love partner เราไม่รู้จะ love อะไรยังไงแล้วนะคะเพราะทุ่มเทสุดๆนะคะอ้าวแล้วเริ่มสะสมยังไงนะคะเริ่มสะสม star ได้ตั้งแต่วันที่1กันยายน 2565 นะคะเดือนนี้เดือนอะไรคะพฤศจิกาใช่ไหมกันยาตุลาพฤศจิกาอันนี้เพิ่งแค่เข้าเดือนที่2เดือนที่3นะคะสามารถสะสม star up level ได้สูงสุดถึง3 star เรามาดูกันนะคะว่าแต่ละ star มีมูลค่ายังไงนะคะแล้วต้องใช้ยังไงนะคะ นะคะสะสม star ได้ง่ายๆไปดูกันเลยนะคะ ตัวแรกนะคะ ไปทำไมยอดA star นะคะวันนี้ถ้าเราช็อปสะสมครบ 6,000 บาทนะคะอย่างน้อย2ใน6เดือนที่ผ่านมานะคะ1ปีนะคะจะมี12เดือนใช่ไหมคะถ้าใน ช่วงของ ในช่วง6เดือนนะคะเรามีการซื้อสินค้านะคะสะสมนะคะไม่ใช่ว่าซื้อครั้งละ 6,000 นะคะเป็นการสะสมยอดครบ 6,000 บาทนะคะเราก็จะได้รับ star ไป1ดวงนะคะอย่างเช่นนะคะมีนาเราซื้อไป 4,000 ใช่ไหมคะแล้วหลังจากนั้นเราไม่ได้ซื้อสินค้าเราอีกเลยแต่เรามาซื้ออีกครั้งนะคะในเดือนสิงหาคมรวมกันแล้วเป็น 6,000 บาทนะคะจำนวนในช่วงมันก็อยู่ในกรอบของ6เดือนนะคะเราก็จะได้รับไปเลยนะคะ1 star นะคะ ทีนี้1 star ได้รับสิทธิ์อะไรบ้างล่ะ1 star นะคะคุณได้รับเลยค่ะคูปองส่วนลด100บาทนะคะ1สิทธิ์ต่อ1เดือนนะคะแค่ 6,000 ก็ได้100นะคะแล้วก็มีสามารถใช้สิทธิ์ คูปองส่งฟรีถ้าคุณซื้อสินค้าไม่ถึง699บาทผ่านออนไลน์นะคะเป็นแบบจัดส่งนะคะได้รับสิทธิ์1สิทธิ์ต่อ1เดือนนะคะปกติการส่งสินค้า1ครั้งก็จะถ้าไม่เกิน699บาทก็จะอยู่ที่75บาทใช่ไหมคะอันนี้เราประหยัดเงินในกระเป๋าไปเลยนะคะ75บาทนะคะแล้วก็ฟรีเครื่องดื่ม Amway Cafe 1สิทธิ์ต่อเดือนเหมือนกันนะคะเห็นไหมคะว่าทุกมูลค่าของA Star ค่ะมีมูลค่าให้เราทั้งหมดนะคะถ้าเรารู้จักใช้เนาะ ส่วนที่2นะคะเราชอบสะสม 20,000 บาทอย่างน้อย4ใน6เดือนที่ผ่านมานะคะเป็นเรื่องของการสะสมเหมือนกันก็จะได้รับ2 star ไปนะคะ ทีนี้2 star มีอะไรเพิ่มมาอีกนะคะก็เหมือนกับ1 star เหมือนกันนะคะแต่จะได้รับเพิ่มในส่วนของคูปองส่วนลดนะคะในการซื้อสินค้า2สิทธิ์นะคะเนาะแล้วก็จะได้รับมูลค่าทั้งหมด200 บาทนะคะ นะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือได้รับคะแนนวันเกิดอีก 300 คะแนนนะคะ ทุกอย่างจะเพิ่มจาก 1 มาเป็น 2 นะคะ โคตรคุ้มมากๆเลยนะคะ ส่วนที่ 3 นะคะ3 star นะคะ ก็คือซื้ออย่างน้อย 6 ครั้งใน 6 เดือนที่ผ่านมานะคะ สะสมครบ 65,000 บาทนะคะ เราก็จะได้รับในส่วนของ 3 ดาวเป็นต้นไปนะคะ เฮ้ยทำไมมันย้อน ทีเนี้ยก็คือจะเพิ่มมาเป็นเลข 3 เหมือนกันนะคะ คูปองส่วนลดนะคะ เมื่อกี้ 200 ใช่ไหมคะ จะเพิ่มมาเป็นที่ 500 บาทนะคะ ก็คือมีสิทธิ์ใช้ได้ทั้งหมด 3 สิทธิ์ต่อเดือน มีการคูปองเรื่องของการส่งของฟรีด้วยนะคะ ฟรีเครื่องดื่มแอมเวย์ด้วยนะคะ คะแนนวันเกิดก็เพิ่มเป็น 600 คะแนนนะคะ แล้วก็ยังมีของขวัญในวันเกิดฟรีอีก 1 ชิ้นนะคะ โคตรคุ้มโคตรแบบโอ้โหสุดสุดจริงๆนะคะสำหรับ partner เราเนาะ ทีนี้นะคะจำนวน star สิทธิพิเศษตามนี้เลยนะคะ สามารถที่จะเข้าไปดูเพิ่มเติมได้ในส่วนของ amwayshopping.com ได้เลยนะคะ หรือว่า Amway Click ได้เลยนะคะ แล้วก็สิทธิพิเศษมีจำนวนจำกัดนะคะ อย่ารอช้านะคะ รีบช็อปรีบใช้สิทธิ์นะคะ โดยถ้าสมมุติไปใช้สิทธิ์ที่ Amway Shop นะคะ ก็แสดงบัตรประชาชนนะคะ ให้รู้ว่าเป็นตัวจริง ที่สำคัญคือไม่สามารถใช้แทนกันได้นะคะ ลูกค้าต้องใช้สิทธิ์เองนะคะเนาะแล้วก็หรือจะใช้บัตรสมาชิกอิเล็กทรอนิกส์นะคะ ก็คือ Amway Click นั่นเองนะคะ ก็ใช้ได้เลยนะคะ ถ้าลูกค้าไม่ได้ไปรับของเอง สามารถให้เขาเข้า Amway Click แล้วก็เลือกที่นามบัตรของเขาแล้วก็ส่งให้เราได้นะคะ มันก็จะมีระยะเวลาในการรับของนะคะอ่ะแล้วทีนี้เราเช็คยอดสะสมที่โปรไฟล์ของเราได้ง่าย ๆเลยนะคะ ก็เช็คที่เข้า Amway Click เหมือนกันนะคะ มันก็จะมีบาร์โค้ดอยู่ที่คำว่า point ทั้งหมดนะคะ เห็นไหมคะ มันจะโชว์ให้เราเห็นเลย เราจะไม่ ขาดหรือไม่หลุดเรื่องของสิทธิพิเศษใด ๆนะคะ เพราะว่า partner ของเราอะค่ะเขาดูแลเราเป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็ถ้าใครจะใช้สิทธิ์นะคะ ก็เข้าไปที่ Amway Click เหมือนกันนะคะ เลือกไปที่กดเพิ่มสิทธิ์ กดรับสิทธิ์เข้าไปเลยนะคะ พอกดรับสิทธิ์ปุ๊บก็เอาไปสามารถที่จะซื้อสินค้าต่างๆ ใน Amway Shop ได้นะคะ เมื่อกี้เป็นเรื่องของ A Start แล้วใช่ไหมคะ แล้วก็จะเป็นเรื่องของ A Star แล้วยังไม่พอนะคะ เรามี A Happy อีกตัวหนึ่งนะคะ A Happy มันคืออะไรนะคะ A Happy ก็คือยิ่งช็อปยาว ยิ่งได้เยอะได้เงินคืนเยอะนะคะ อันเนี้ยเป็นสำหรับทั้งนักธุรกิจ Amway แล้วก็เป็นสมาชิก Member นะคะ แต่เมื่อสักครู่นี้ถ้าเป็นในส่วนของA Star นะคะ จะเป็นสำหรับสมาชิก Member อย่างเดียวนะคะ ทีนี้ทั้งในส่วนนี้ก็คือพวกเราต้องรู้ทุกคนเลยนะคะ ก็คือลูกค้ามี มียอดช็อปสะสมนะคะ 3,000 บาทต่อเดือนนะคะโดยหักจากยอดสุทธิทั้งหมดแล้วไม่รวม SOP ไม่รวมผลิตภัณฑ์ในกลุ่มยาบริการค่าสมัครหรือค่าธรรมเนียมใดๆทั้งสิ้นนะคะถ้ามียอดสะสมครบนะคะ 3,000 บาทต่อเดือนเป็นแบบนี้นะคะ1ปีนะคะเรามี12เดือนใช่ไหมคะตั้งแต่เดือนแรกที่เราสมัครและต่อเนื่อง12เดือนนะคะเราจะได้รับสิทธิพิเศษเพิ่มนะคะก็คือเราจะได้รับคูปองส่วนลดทุก3เดือนนะคะในแอปของ Amway มันจะโชว์เลยนะคะว่าเราได้รับคูปองเงินคืนเท่าไหร่นะคะ ถ้าสูงสุดนะคะก็รวมมูลค่าสูงสุด 4,000 บาทสำหรับนักธุรกิจ Amway ใหม่นะคะแต่ถ้าเป็นสมาชิกใหม่นะคะก็ได้รับคูปองสูงสุดอยู่ที่ 2,500 บาทนะคะโอ้โคตรคุ้มโคตรจุกนะคะสมมุตินะคะเดือนที่1เราช็อปอยู่ที่นะคะ 3,000 บาทนะคะเดือนที่2แล้วก็ 3,000 บาทเดือนที่3 3,000 บาทเราก็จะได้รับคูปองส่วนลดในการซื้อสินค้านะคะสมมุตินะคะรวมๆกันเรามีคะแนนสะสมอยู่นะคะอยู่ที่ 3,500 เราสามารถที่จะแลกได้500 บาทนะคะได้รับคูปองส่วนลด500 บาทเราก็สามารถไปซื้อตัว Body Key นะคะที่เป็นรสกาแฟนะคะโปรตีนออแพนลดไปอีก500 บาทนะคะโคตรคุ้มนะคะ แต่ว่าอันนี้นะคะจะเป็นในส่วนของนักธุรกิจ Amway เราจะได้คูปองไปแบบนี้เลยนะคะสำหรับ A Happy นะคะ พอเดือนที่4ปุ๊บคุณจะถูก add ถ้าคุณซื้อแบบนี้นะคะ 3,000 3,000 3,000 พอเดือนที่4ปุ๊บนะคะคุณจะถูก add คูปองส่วนลดเข้าไปในระบบโดยอัตโนมัติในวันที่1ของทุกเดือนสามารถใช้ได้เลยนะคะเดือนที่4จะมียอดคูปองส่วนลดเอาไปหัก discount ในการซื้อสินค้าได้250 บาทนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งนักธุรกิจใหม่แล้วก็ในส่วนของสมาชิกใหม่นะคะ ส่วนถ้าเป็นเดือนที่4 5 6นะคะก็จะได้รับเพิ่มอีก500 บาทนะคะในเดือนที่7นะคะทุกวันที่1จะเข้าให้นะคะ แล้วถ้าเป็น7 8 9ซื้ออีก 3,000 บาทนะคะเดือนที่10คุณจะถูก add สำหรับนักธุรกิจ Amway อยู่ที่ 1,250 บาทนะคะแล้วก็สมาชิกใหม่อยู่ที่750 บาทนะคะ ยังไม่พอนะคะ1ปีมี12เดือนใช่ไหมคะเดือนที่10เดือนที่11เดือนที่12เราก็ซื้ออีกเดือนละ 3,000 บาทนะคะนักธุรกิจ Amway ในเดือนที่13จะได้รับแอปคูปองไปอีก 2,000 บาทนะคะในการเอาไปใช้ส่วนลดได้เลยนะคะส่วนในส่วนของสมาชิกใหม่ที่เป็น member นะคะก็ได้รับ 1,000 บาทนะคะรวมสูงสุดอยู่ที่ 4,000 บาท แต่ทีเนี้ยถ้าบางคนบอกว่าเดือนนี้ลืมซื้อ 3,000 บาททำไงล่ะไม่ต้องตกใจค่ะช็อปไม่ต่อเนื่องก็ยังมีสิทธิ์ได้รับคูปองส่วนลดอีกนะคะเนาะไม่ต้องกังวลใจไป Amway ใจดีนะคะโคตรใจดีนะคะคูปองส่วนลดใช้ง่ายผ่านออนไลน์นะคะก็คือทั้ง250 บาทนะคะวิธีการใช้นะคะก็เข้าไปที่ Amway Click หรือว่า www Amway Shopping Online นะคะพอเรา add สินค้าเข้าไปในตะกร้าปุ๊บนะคะมันจะมีช่องที่คำว่าสิทธิ์การใช้ส่วนลดนะคะคุณ กดเลือกเข้าไป มันจะมีแถบให้ขึ้นให้เลยตั้งแต่วันที่1นะคะ อันนี้เราสามารถไปแนะนำลูกค้าได้นะคะ และที่สำคัญถ้าลูกค้าที่สมัครสมาชิกใหม่นะคะ เราแนะนำให้เขาโหลดแอปพลิเคชัน Amway Click นะคะ เหมือนการใช้ Shopee Lazada บนมือถือได้ ยิ่งเขาเข้าไปบ่อยๆ เขาจะได้เห็นเรื่องของผลิตภัณฑ์เรื่องของโปรโมชั่นบ่อยๆนะคะ แล้วจะทำให้ยอดในการซื้อสินค้าต่อเนื่องได้เสมอเลยนะคะ ทีนี้เช็คยอดสะสมออนไลน์ได้ตลอดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ www Amway Shopping www.amway.co.th นะคะ หรือจะเป็น Amway Click Application นะคะ ทุกแอปพลิเคชันเหมือนกันหมดนะคะ ใช้งานได้ง่ายนะคะ เวลาเข้าสู่ในระบบก็คือเข้าสู่ระบบแล้วเลือกคำว่า A Happy นะคะ แล้วเลือกคำว่าดูยอดสะสมมันก็จะโชว์ให้เราหมดนะคะ ว่าเราซื้อเดือนไหนไปบ้างยอดเท่าไหร่ แล้วก็ตอนนี้เราซื้อสะสมไปเท่าไหร่แล้ว เราจะได้คำนวณได้นะคะ สมมุติว่าโอเคเดือนนี้เราได้ส่วนลดแล้ว 2,000 บาทใช่ไหมคะเฮ้ยเดือนหน้าวางแผนในการซื้อโปรตีน 2,092 บาท เราจ่ายเงิน 92 บาทนะคะ แต่ที่ส่วนที่เหลือเราใช้คูปอง 2,000 บาทนะคะ โปรตีนมูลค่า ขนาด 900 กรัมนะคะ ได้ในราคาเพียงแค่ 92 บาทเองนะคะเนาะอันนี้คือง่ายๆเลยนะคะ บอกเลยนะคะว่าวันนี้ A Happy นะคะ ไม่ว่าจะเป็น A Star นะคะA Point หรือว่าA Start นะคะ A Happy นะคะ ทั้ง 3A นะคะทำให้ชีวิตเรามีมูลค่านะคะ งานที่มีคุณค่าจะทำให้เรามีมูลค่าเพิ่มขึ้นนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะในหัวข้อของเรื่องของแอปพลิเคชันนะคะ เรื่องของA Star นะคะ แล้วก็เขาเรียกว่า A Start A Star และ A Happy นะคะ เวลาที่เราสมัครสมาชิกนะคะ ทางช็อปก็จะให้เล่มนี้มานะคะสำหรับ สมาชิกที่เป็น member นะคะเนาะเราก็สามารถที่จะเอาให้ลูกค้าได้เลยเห็นไหมคะ จะมีเล่มเล็กๆแบบนี้ให้มานะคะ รู้จักวันนี้ถ้าเรารู้สึก เราเข้าไปศึกษารายละเอียดในแอปพลิเคชันบ่อยๆนะคะ เราจะสามารถที่จะถ่ายทอดและบอกต่อลูกค้า แล้วเราก็จะมีลูกค้าที่ซื้อกินซื้อใช้กับเราต่อเนื่องนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ